สำหรับ อี พี นี้เป็นเรื่องราวของพี่ชายของผมกับแฟน ตอนนั้นพี่ชายของผมกับแฟนได้ย้ายไปอยู่บ้านที่ซื้อเอาไว้ที่ปราณบุรี แต่เข้าไปอยู่ได้ไม่ถึงเดือน ก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้น โดยเหตุการณ์ในวันนั้น พี่สาวของแฟนพี่ของผมพาแฟนมาเล่นด้วยที่บ้าน และพี่ชายของผมก็ได้ซื้อพวกกุ้งมาย่างกินกัน โดยพี่ชายของผมกับแฟนได้พากันไปย่างอยู่หลังบ้าน ส่วนในตัวบ้านก็มีพี่สาวของแฟน แฟนของพี่สาวของแฟน และก็เพื่อนของพี่ชายผม รวมแล้วก็อยู่กันประมาณ สี่ห้า คนได้ ช่วงแรกนั้นก็ยังปกติดี นั่งกินนั่งคุยกันไป จนเวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าๆ อยู่ดีๆนั้น พี่ชายของผมที่นั่งย่างกุ้งอยู่หลังบ้านกับแฟน ก็เห็นคนยื่นหน้ามาจากต้นไม้ที่อยู่หลังบ้าน เห็นแค่ครึ่งตัว เหมือนกับปีนขึ้นไปบนต้นไม้ แล้วยื่นหน้ามามอง แต่ใบหน้านั้น ในตาแดงก่ำ ใบหน้าดำเขียว พี่ชายกับแฟนตกใจจนเกือบจะลุกวิ่ง แต่ก็กลัวคนอื่นจะแตกตื่นไปด้วย จึงได้แต่หอบเอาเตากับกุ้ง มาย่างในบ้านแบบเงียบๆ พี่ชายของผมกับแฟน ได้แต่มองหน้ากัน แล้วถามกันว่า ใช่ใช่ไหม ต่อมาพอประมาณตีสองได้ ทุกคนกำลังนั่งคุยกันอยู่ เพราะมีการดื่มเครื่องดื่มด้วย จึงทำให้คุยกันเสียงดัง จู่ๆนั้น กล่องทิชชู่ที่วางอยู่หน้าห้องน้ำ ก็ลอยมาต่อหน้าต่อตาทุกคนที่นั่งอยู่ในวงด้วยกัน สี่ถึงห้า คน แล้วไปตกกระแทกศีรษะของแฟนพี่สาว ของแฟนพี่ชายผมดังตุบ ทุกคนต่างมองหน้ากัน แล้วอึ้งไปตามๆกัน เหมือนกับว่ามีการไปพูดอะไรลบหลู่หรือเปล่า หรือไม่ก็ส่งเสียงดังจนเกินไป ในขณะที่ทุกคนยังไม่หายคาใจเลย ก็ได้ยินเสียงลากโซ่อยู่ตรงประตูใหญ่หน้าบ้าน เพราะหน้าบ้านจะมีโซ่ขนาดใหญ่ที่เอาไว้คล้องประตูบ้าน เวลาคนไม่อยู่ แต่เสียงลากโซ่นั้นกลับดังมาก และเหมือนว่าโซ่นี้กำลังถูกลากกลับไปกลับมา จนทุกคนต้องออกมาดูพร้อมกัน ว่าอะไรมาลากโซ่ เมื่อทุกคนไปที่ประตูหน้าบ้าน ก็พากันจ้องมองที่โซ่ที่วางอยู่หน้าประตู ซึ่งโซ่ก็ไม่ได้มีการขยับแต่อย่างใด แต่เสียงโซ่นั้นกลับยังคงอยู่ เหมือนกับว่ามีคนกำลังลากโซ่เล่น เดินไปเดินมา เมื่อทุกคนเห็นท่าไม่ดี จึงตัดสินใจกันสลายกลุ่ม เก็บข้าวเก็บของ แล้วมานอนรวมกันบริเวณห้องนั่งเล่น จนถึงเช้าค่อยแยกย้ายกันกลับ แล้วในวันต่อมาแฟนของพี่ชายอยู่กับหลานสองขวบ เพราะคนอื่นๆออกไปข้างนอกกันหมด แล้วเวลาประมาณบ่ายสามโมง ซึ่งเป็นเวลานอนของหลานปกติอยู่แล้ว อยู่ดีๆ หลานก็พูดขึ้นว่า น้าน้า ทำไมเขาขึ้นไปปีนบนเพดาน เขาไปปีนบนเพดานทำไมคะ ซึ่งแฟนพี่ชายของผมก็ได้มองขึ้นไป ก็ไม่เห็นว่ามีอะไรเลย นอกจากแผ่นฝ้าเท่านั้น แล้วหลานสองขวบก็พูดขึ้นอีกว่า หนาหนา คนนั้นเขาแลบลิ้นปลิ้นตาใส่ด้วย ตอนนั้นแฟนพี่ชายของผมเกิดขนลุกซู่ขึ้นมาทันที จึงรีบพาหลานออกไปรอคนอื่นๆอยู่ที่หน้าบ้าน และไม่กล้ากลับเข้าไปในตัวบ้านเลย ในวันต่อๆมา ก็จะเจอเหตุการณ์ขนหัวลุกลักษณะนี้อีกเรื่อยๆ พี่ของผมกับแฟนก็ได้พูดคุยกันว่า ไม่รู้ว่าบ้านหลังนี้สร้างทับที่ของใครไว้หรือเปล่า ตั้งแต่ย้ายเข้ามา เจอแต่เหตุการณ์แบบนี้ทั้งนั้น ปัจจุบันพี่ชายของผมกับแฟนไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้แล้ว ขายต่อให้ญาติไปเรียบร้อย ท่านผู้ฟังคิดว่าเหตุการณ์ที่พี่ชายของผมกับแฟนเจอในบ้านหลังนี้ เกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่ ใช่สร้างทับที่ของคนอื่นหรือเปล่าครับ ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ สำหรับ อี พี นี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ